ไปอยุ่กรุงเทพไปแล้ว แม่ก็ อยากกลับมาหาหนูแต่ว่าแม่ไม่มีตังค์
หลังจากอยู่กรุงเทพหลายปีชีวิตไม่ดีขึ้นแต่การกลับไปบ้านเกิดไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องหาเงินใช้หนี้ เป็นภาพสะท้อนชีวิตแรงงานจากภาพยนตร์เรื่องคนจนผู้ยิ่งใหญ่ปี 2554 ที่ไม่ต่างจากชีวิตจริงของแรงงานกว่า 38 ล้านคนทั่วประเทศถ่ายทอดในการเสวนาชนชั้นแรงงานในภาพยนตร์ สะท้อนมุมมองของสังคมที่มีต่อคนบนสายพานการผลิตผ่านสื่อภาพยนตร์หลากหลายแนว
พวกเราเนี่ยเป็นแรงงานย้ายถิ่นใช่ไหมคะก็เมื่อเข้ามาอยู่ใน ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ที่จะกลับไปสู่ต่างจังหวัดเนี่ยคือ มันน้อยมากอะค่ะเราจะกลับไปทำภาคเกษตรเนี่ยมันยากแล้วการจะกลับไปสู่ภาคเกษตรเนี่ยมันจะต้องมีเงินทุนแล้วก็ต้องเริ่มทำ ภาคเกษตรเนี่ยคือมันต่างกับ สมัยก่อนมาการทำภาคเกษตรในปัจจุบันต้องมีการลงทุนสูงค่ะ
ตัวละครชนชั้นแรงงานปรากฏในภาพยนตร์แทบทุกแนวหากหลายครั้งได้สะท้อนอคติของสังคมผ่านบุคลิกตัวละครเช่นคนขับสิบล้อนิสัยห่ามห้าวและคนรับใช้ที่สร้างความวุ่นวายจากความซื่อเกินปกติ ขณะที่ภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้ของชีวิตแรงงานกลับมีจำนวนแทบนับชิ้นได้ในตลาดภาพยนตร์สะท้อนถึงความสนใจของสังคมต่อชนชั้นแรงงาน
เวลาเรานึกถึงเรื่องของ คนชั้นล่างในสังคมที่ปรากฏในหนังเนี่ยเราก็จะพบว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของเอาเข้ามาล้อเลียนเป็นตลกเป็นอะไรทำนองอย่างนี้แต่ว่าเอาที่เป็นเนื้อหาสาระที่สะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของเขาหรือความต้องการความทุกข์ยากอะไรเนี่ยที่ปรากฏในหนังเนี่ยมีไม่เท่าไหร่
ถ้าในส่วนคนงานก็อยากจะเห็นหนังที่มันมีการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงานสร้างอำนาจการต่อรองหรือเป็นตัวอย่างที่ดีเช่น คนงานเนี่ย คือเหมือนสะท้อนออกมาว่าการเป็นคนหรือการเป็นผู้หญิงที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง สวยหน้าตาดีคุณดีจากการดูแลสังคมหรือว่าเข้าใจเรื่องสังคมได้
ปัจจุบันไทยยังไม่ให้สัตยาบันในใบอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศบางฉบับขณะที่สิทธิการชุมนุมเรียกร้องของแรงงานรวมถึงสภาพความเป็นอยู่ยังไม่ได้รับความเข้าใจจากสังคมเท่าที่ควร เวทีเสวนาชนชั้นแรงงานในภาพยนตร์หวังให้มีการสร้างความเข้าใจในทุกระดับและสื่อภาพยนตร์ถือเป็นทางเลือกหนึ่งโดยมีการจัดฉายภาพยนตร์ในโปรแกรมชนชั้นต้องสู้ตลอดเดือนพฤษภาคมที่โรงภาพยนตร์ศรีศาลายา